New Yaris นะครับ Minor Change ในรุ่น Premium นะครับ กับสีกับสี Spicy Scarlet Black Roof นั่นเองครับ ด้านหน้าในรุ่น Premium ยังให้กล้อง ดี วี อาร์ นะครับ ไว้บันทึกภาพในตอนการขับของเราด้วยครับ เครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ เก้าสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยสี่ นิวตันเมตร ในคลิปนี้ครับพี่เอ๋มาอยู่กับเจ้าตัว New Yaris นะครับ Minor Change ในรุ่น Premium นะครับ กับสีกับสี Spicy Scarlet Black Roof นั่นเองครับ มาเป็นแบบสีส้มนะ เจอแสงไฟเข้าไปนี่ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าสีสดมาก ๆ เลยนะครับ และในรุ่นนี้นะครับ ในตัว Premium ยังมากับสีหลังคาแบบสีดำ Black Roof นั่นเอง เรามาดูหน้าตาคันนี้กันหน่อยนะครับ แน่นอนอย่างที่บอกนะครับว่าพอมาเป็น New Yaris เป็นตัว Minor Change แล้ว หน้าตาของตัวกันชนด้านหน้ามีการเปลี่ยนไปดุดันมากขึ้นนะครับ และมีกล้องหน้ามาให้ด้วย และโคมไฟครับ ต้องบอกว่าอาจจะมีหลายคนบอกว่า เฮ้ย มันเหมือนโคโรล่าในที่ประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่า อาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่เป็นการออกแบบนะครับ ในสไตล์แบบตัว C นะสำหรับโคมไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับ และก็พร้อมกับ Light Guiding และในการดีไซน์แบบ Hammerhead นะครับ จะบอกเลยว่าจะดูหน้าตาคล้ายๆกับเจ้า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ นี่ถือว่าเป็นยุคสมัยในการออกแบบใหม่ของทาง Toyota นะครับ เราไล่มาดูกันชนดีกว่า ข้างล่างนะครับ จะกลายเป็นแบบโทนสีดำนะครับ พอมันต้องแสงไฟเนี่ยจะมีเกล็ดเมทัลลิกอยู่นะครับ จะไม่ใช่ดำเงา และเพิ่มความหรูหราครับ นั่นคือสีนะครับ โครเมียมเพิ่มเข้ามาตัดนะครับทำให้ดูสวยงามมากขึ้น และที่สำคัญครับ ด้านข้างมีการออกแบบแต่ไม่มีไฟ fog lamp และไม่ใช่ Air Curtain นะครับ ไม่สามารถจะมีช่องผ่านไปได้นะครับ เราจะมีเห็นคิ้วนะครับที่ออกแบบสีนะครับ สวยงามมาก ๆ ของเจ้า Spicy Scarlet นะครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อครับ และที่สำคัญด้านข้างของเจ้า New Yaris เหมือนเดิมครับ ที่เปลี่ยนไปอย่างที่เห็นได้ชัดนั่นคือล้อลายใหม่ขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ กับไซส์ยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ช่วงล่างด้านหน้ายังเหมือนเดิมเป็น MacPherson Strut นะครับ และช่วงล่างด้านหลังคันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเป็น Torsion Beam นั่นเองครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงครับอย่างที่บอกครับ กระจกมองข้างครับมากับสีดำนะครับ และมีกล้อง มาให้แต่กล้องเหมือนเดิมทำไมกล้องมาอยู่ตรงนี้ กล้องมันควรจะมาอยู่ตรงตัวกระจกมองข้างเหมือนคนอื่นหรือเปล่านะครับ แต่ที่สำคัญครับ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ครับ แหมตัวพรีเมียมมันก็ต้องพรีเมียมใช่ไหมครับ หลังคามาแบบเป็น Black Roof หรือสีดำนะครับ ตัวเสาอากาศเป็นแบบ shark fin มาแล้ว และสำคัญครับการเปลี่ยนแปลงของครั้งนี้ที่ยิ่งใหญ่มากๆ นั่นคือด้านหลังครับ ด้านหลังมีการเปลี่ยนกันชนลายใหม่ พร้อมกับมีลายคาร์บอนแผง diffuser มาแบบมี สี่ อันให้เห็นสวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ครับมันก็ยังต้องแต่โคมไฟคู่หลังยังใช้โคมเดิมนะครับ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญครับได้มีการเพิ่มกล้องด้านหลังมาให้นะครับ และตัวรถเองเนี่ยนะครับถ้าเอาเข้าจริงๆ ยังมีตัว Rear Cross Traffic Alert มาคอยช่วยเตือนเวลาเราถอยหลังออกจากซองด้วย เราจะ kick sensor ไหมไม่ได้ครับ เพราะไม่มีเราก็กดปุ่มแล้วก็เปิดขึ้นมาธรรมดานะครับโช้คอัพมันก็จะดันขึ้นยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ พร้อมกับต้องบอกว่าที่ขนสัมภาระขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังสามารถขนได้นะครับ สบายมากๆ และไม่มียางอะไหล่นะครับ อันนี้ต้องทำใจอันนี้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับ ในรุ่นตัวพรีเมียมนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ มากับโทนภายในเป็นสีน้ำตาลดำครับ ก็จะมีการตกแต่งได้เป็นด้ายสีน้ำตาลนะครับ พร้อมกับหุ้มหนังสีดำก็จะแตกต่างกับในตัวพรีเมียม S ที่มีสีแดงเข้ามานะครับ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ปรับเหมือนกันเลยนะครับ พวงมาลัย สาม ก้านก็ยังมีมาเหมือนกัน ระบบความปลอดภัยหรือ Push Start ยังมีให้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีตัวนะครับตัวเตือนก่อนการชน มี Idle Start Stop นะครับ มีตัว Lane Departure Warning นะครับ มี Traction Off นะครับ และมี Blind Spot Warning มาให้ปุ่มฟังก์ชันนี้เลย ตัว Push Start อยู่ด้านบน และที่สำคัญตัวกรอบแอร์นะครับ มากับสีเงินโครเมียม อันนี้ก็จะเหมือนกันในรุ่นพรีเมียมทุกคันเลยนะครับ ตัวพวงมาลัย สาม ก้าน อ่า ดูครับสังเกตนะครับ ก็จะมีการเย็บด้ายหนังสีน้ำตาลล้อมกับตัวพวงมาลัย พร้อมกับปุ่ม multifunction ครับ และไฮไลท์สำคัญในตัวพรีเมียมครับ นั่นคือหน้าจอที่ออกแบบมาแบบลอยนะครับ ลอยตัวเป็นขนาด เก้า นิ้วครับ พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี นะ ด้านหน้าเป็นแบบ Type A นะครับ อืม นะครับ ไล่มาตำแหน่ง แอร์ แอร์เป็นแบบดิจิตอลให้นะครับ ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ จะไม่มีช่องเสียบอะไรเลย มีช่องวางแก้วให้ คันเกียร์เป็นเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง พร้อมกับเบรกมือ ยังใช้เบรกมือแบบเดิมนะครับ คือดึงเอานะครับ แบบนี้ใช้แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ดูตัวเบาะกันซะหน่อยครับ ตัวเบาะในรุ่นนี้นะ เป็นการดีไซน์ที่ใช้โครงเหมือนเดิมกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างแต่จะเป็นหนังและก็หนังสังเคราะห์เข้ามา และที่สำคัญครับ ตรงกลางมีเป็นแบบริบบิ้นครับ เนี่ยสวยงามมีการเดินด้ายทำให้รถคันนี้ดูหรูมากขึ้น แต่ การใช้งานยาวๆ จะทนหรือเปล่าไม่ทราบต้องบอกกัน โอ้โห เกือบลืมไปในตัวภายในของรถคันนี้นะครับ ตัว belt ต่างๆ ที่ให้มาในคู่หน้าสามารถปรับสูงต่ำได้ อันนี้ดีแท้ๆเลยนะครับ ตัวคอนโซลด้านหน้าอาจจะบอกว่าเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนเดิมจริงๆนะครับ มาไล่ดูด้านบนนะครับ เราจะเห็นนะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ไฟเปิดด้านบนมีมาให้นะครับ และไล่ลงมาครับ ม่านบังแดด มีกระจกให้แต่ไม่มีไฟ ด้านหน้าในรุ่นพรีเมียมยังให้กล้อง ดี วี อาร์ นะครับ ไว้บันทึกภาพในตอนการขับของเราด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ และพอเราเข้ามาเบาะด้านหลังแถวที่สองครับ สิ่งที่เราจะเห็นนั่นคือความเรียบหรูนะ อันนี้จะไม่มีสีอะไรเข้ามาให้เราแบบฉูดฉาดนะครับ ก็แต่ว่าก็จะมีในการคุมโทนเป็นสีดำน้ำตาล มีแถบริบบิ้นนะครับ อยู่ตรงกลางของตัวเบาะ และตัวเบาะตรงกลางยังไม่มีที่เท้าแขนมาให้นะ พรีเมียมก็ไม่มีครับ และที่สำคัญนะ ที่ต้องบอกเลยว่า โตโยต้าให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น นั่นคือช่องเสียบ ยู เอส บี Type C แต่ครับ ด้านหน้าให้ Type A แต่ด้านหลังให้ Type C อืม ใช้ C จริงๆ ใช่ไหม Type C จริงๆ ครับ ต้องบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขุมพลังกัน แต่ที่สำคัญตัวฝากระโปรงด้านหน้านะ ในคันนี้ยังใช้ฝากระโปรงในรุ่นเดิมอยู่นะครับ แล้วเราก็พอเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเราจะเห็นเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ เก้าสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยสี่ นิวตันเมตร ก็เหมือนเดิมครับ มันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง อ้อ เกือบลืมไป รถคันนี้ถังน้ำมันยังเหมือนเดิมนะครับ สี่สิบสอง ลิตรครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดูรอบคันกับเจ้าตัว New Yaris รุ่นพรีเมียม ต้องบอกเลยว่าแม่สวยงามจริงๆนะครับชอบจริงๆกับการเปลี่ยนแปลงตัวกันชนที่มาแบบ Hammerhead ที่เขาใช้หลักการนี้ออกแบบ มันดูความเป็นสปอร์ต แต่จริงๆ พี่เอกก็นึกไปถึงตัว จี อาร์ Yaris เหมือนกันนะครับ ดูด้านหน้าออกแบบมาก็ดูโฉบเฉี่ยวและสวยงาม อ๋อ แต่ที่ลืมไม่ได้นะ ในไฟคู่หน้ายังให้ไฟแบบ Daytime Running มาแบบ Guide Lighting ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าดีงามมากๆเลย เรามาลุ้นราคากัน แต่เชื่อว่าคลิปนี้ออกไปทุกคนคงรู้ราคาแล้ว เมื่อรู้ราคาแล้วคันนี้ชอบไหมในราคานี้นะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ พี่เอกจะพาทุกคนไปชมกับรถรุ่นไหนอีกก็ติดตามกันด้วยวันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ